เอาจังไดดีพี่น้องบ้านหน้าสะอาดไปพูดบ้านผู้ทำท่องตรงไป บ้านค้อใหญ่บ้านค้อใหญ่แล้วก็ค้อน้อยแม่นบ่ อ้าวไปบ้านค้อเลยดีกว่าเนาะเอาไว้มื้อหนาวจังไปผู้ทำท่องเนาะ ไปบ้านค้อใหญ่ครับบ้านค้อใหญ่แล้วก็เลยใส่บ้านค้อน้อยเนาะ ไปไปน้ำกันครับผม พ่อใหญ่อันเฮาอันนี้บ้านค้อใหญ่บ่ครับ บ้านบ้านค้อน้อยไปทางไหน ถืออยู่เพิ่นบ่ผมเขาเขาไปนี่บ้านค้อใหญ่เนาะครับ ค้อใหญ่ตำบลกองโพน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะบ้านแต่ว่าค้อน้อยไปทางพี่
ครับ ไปตามทางจำเลย โค้งของวัดพอดี
เป็นค้อน้อยเนาะครับเนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับ ในเมืองเก่าครับผม ชนบทประเทศไทยเฮายังมีให้เห็นนะครับเด้อมีโอ่งแดงใส่น้ำมีบ้านไม้เมืองไปพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆน้ำกันครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านแม่มนอยู่กลางบ้านค้อน้อย เอาจังไดดีพี่น้องบ้านหน้าสะอาดไปพูดบ้านผู้ทำท่องตรงไป บ้านค้อใหญ่บ้านค้อใหญ่แล้วก็ค้อน้อยแม่นบ่ อ้าวไปบ้านค้อเลยดีกว่าเนาะเอาไว้มื้อหนาวจังไปผู้ทำท่องเนาะ ไปบ้านค้อใหญ่ครับบ้านค้อใหญ่แล้วก็เลยใส่บ้านค้อน้อยเนาะ ไปไปน้ำกันครับผม โอ้แต่ว่าทางดีเด้อครับเด้อ ทางลาดยางอย่างดี ตรงไปบอกไปผู้ทำท่อง ตรงไปเนาะ บ่ไปครับโอ้พวกเนี้ยพี่เบิ้ง พืชผักสวนครัว
น่าสะอาดออกคนละแวงได้นี่
นี่บ่ อันนี้ไปหน้าสะอาด อันนี้ตรงไปไปผู้ทำท่อง แต่ว่าเขาสิไปพี่ เพื่อที่สิไปบันคอใหญ่ ข้อใหญ่แล้วก็เข้าข้อน้อยเนาะ อ้าวครับ นี่ครับผู้ทำท่องจังเจอกัน อีพี่ต่อไปบุญละครับ มีโอกาส อันนี้เข้าไปนี่เข้าเข้าสิไปบันคอเนาะ บันคอใหญ่แล้วก็สิใส่บันคอน้อยครับผม ไปเลยครับ นี่บ่ที่แมนแมนแมนตรงเดียวออกมา แมนครับ โอ๊ต สงสัยสิเข้าบันข้อใหญ่ล่ะล่ะคือครับพี่น้อง เนาะเป็นไทยหมู่บ้านเพิ่นบ่จักนี่เป็นมีวัดนะครับกับทงหน้า เขาเขาเข้ามาอีกทางหนึ่งเว้ยมันถึงมันต้องเข้าทางพุ่น <laughs> อันนี้เขาออกมาทาง โอ้
หากแม่นสาวบัญชีคิดอยากมีใจเดิน
จังว่าบ้านค้อใดกันเนี่ยนี่
กับไอ้หนุ่มขายแห้งก่อสร้างจะ
ไสแหละ
หักนางห่วมสร้าง
นี่บ่ เอาแต่เป็น
ทางฝัน
บ้านค้อใหญ่ บ้านค้อน้อยเฮาเลี้ยวเฮาตรงไปพุ่นบ่
เข้าไปนี่เป็นหมู่บ้านเนาะถ้าสิไปบ้านค้อน้อยไปทางหลวง
นี่หยังเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอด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 ก่อนจอดก่อนพี่น้องจอดก่อน ครับ พ่อใหญ่อันเฮาอันนี้บ้านค้อใหญ่บ่ครับ บ้านบ้านค้อน้อยไปทางไหนถือกอยู่แม่นบ่ผมเขาเขาไปนี่บ้านค้อใหญ่เนาะครับ ค้อใหญ่ตำบลกองโพน
อยากเอ่ยบอกหัก
อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ บ้านแต่ว่าค้อน้อยไปทางพี่
แต่เฮาย่านเขา
ไปตามทางจำเลย
สิงสั่ง
โค้งของวัดพอดี
กลัวความผิดหวัง
เป็นค้อน้อยเนาะครับเนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณคร
กลัวนางนั้นจะเซัยเมอ
บ ครับ
พอเห็นน้องยิ้มมาสุกุลาใสเปียบเปย
ขอบ ขอบคุณครับผม
หลงหักเขา
ในที่สุดเราก็มาถูกทางแล้ว
เขาแล้วใจเอ๋ย
ถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่ว่าตรงไปนี่
บอกเคยคิดห้ามใจตัวเอง
เข้าบ้านค้อน้อย ข้างหลังเมื่อกี้นี่เป็นบ้านค้อใหญ่ครับผม
คนสู้ชีวิต
เป็นบ้านค้อน้อยครับ
มีสิทธิ์คิดได้เพียงฝัน
เดินทางนำกันครับผม
ดังเหมือนกระต่ายไม้
ไปนำกันเลยพี่น้อง
จันทร์ คอยวันเมื่อคืนจันทร์เพ็ญ
ออกมาจากบ้านค้อใหญ่
หากแม่นสาวบัญชี
โอ้ถนนก็สวยงามครับผมแต่ว่ามันเป็นหนาแรงคือบ้านแหละ
คิดอยากมีใจเดินห่วมทาง
สวยงามไปอีกแบบนึงครับ
กับไอ้หนุ่มขายแห้งก่อสร้างจะขอหักนาง
งัวกันเล่มหยา โค้งอันตรายกำลังเดินทางไปบ้านค้อน้อยครับ
ห่วมสร้า ง ทางฝัน
ออกจากบ้านค้อใหญ่ โอ้ยเสียงลม ค้อใหญ่กับค้อน้อย
อยากเอ่ยบอกหักแต่เฮาย่านเขา
ว่าได้
สิงสั่ง
มันบ่ซื่อที่ล่ะมัน
กลัวพบความผิดหวังกลัวนางนั้นจะเสยเมอ
โอ้ยอหย่างนี่คือแพงแต่
พอเห็นน้องยิ้มมา
ศูนย์เด็กเล็ก
สุอุลาใสเปียบเปยหลงหักเขาเขาแล้วใจเอ่ยบอกเคยคิดห้ามใจตัวเอง
สวยงามมาก
คนสู้ชีวิต มีสิทธิ์คิดได้เพียงฝัน
โรงเรียนคอ
ดังเหมือนกระต่ายไม้
แปลเป็นภาษาไทยว่า
จันทร์ คอยวันเมื่อคืนจันทร์เพ็ญ
เอาใส่บ้านคือบ่เห็นหมู่บ้าน
หากแม่นสาวบัญชี
นี่เดี๋ยวเขาเรียกเขาไป
คิดอยากมีใจเดิน
โอ้พุ่นหมู่บ้านเพิ่นตาเพิ่นกะออกไปอยู่น้ำหน้าคือกันเนาะกระจายมาน้ำหน้าเด้อครับเด้อ ฮอดแล้วครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกองโพน บ้านค้อน้อย เขาเขาไปเลาะเบิ่งบ้านค้อน้อยนำกันดูครับ เป็นจังไดโอ้บรรยากาศบ้านเพิ่นเป็นตะยูเด้อครับเด้อ ถนนหนทางดีครับทางลาดยาง บ้านค้อน้อยโอ้ลำมันพุ่นนะ
บ้าน วัด
แม่นครับ โอ้เขามาทางนี้มันสิเป็นวัด
ใหญ่มาก
พุ่นนั่นค่ะและขุนพลมงคล
วัดบ้าน
อ๋อ
ก็นอนผู้วัดใหญ่
โอ้วัดเนาะเดินใหญ่เดินกว้างขวางเลยครับ วัดค้อน้อยครับผม
โอ้ไป
กำลังเฮ็ดอุโบสถหรือว่าโบสถ์บ่ โบสถ์อันเดียวกันบ่กับอุโบสถ <laughs> เพิ่นครับบ้านเพิ่น โอ้ เออก็ยังมีบ้านแบบ
ยัง
ทรงเก่าอยู่แล้วครับเด้อบ่มีคนอยู่นำ ครับ
เป็น
ชาวบ้าน
บรรยากาศบ้านคอหน่อย
โอ้
โอ้ โอ้ บ้านใหญ่
บ้านใหญ่เติบอยู่ครับเพิ่นก็สิมีซอยลงไปพุ่นอู้ ซอยไปทงไปทาเพิ่นก็เป็นคอนกรีตเป็นลาดยางเบิดเด้อครับ เบิ่งนะ คอกงัวเรา คอกงัวคอกควาย พุ่นหญ้า โอ้หญ้าบ่นี่
ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
ปลูกหญ้าโอ้ อ้าวเบิดแล้วบ่บัดนี้ เบิดแล้วครับทางออกไปแต่ว่าเฮาสิเข้าไปในหมู่บ้านเขาต้องสิเข้าซอยน้อยๆนำตามตอกซอกซอยลองเบิ่งครับผม นี่เบิ่งนะขนาดในซอยในหยังเพิ่นก็เป็นคอนกรีตเบิดเด้อครับเด้อ โอ้
ความเจริญ
ครับ
บ่เดินไป
แม่นครับผมโอ้บ้านใหญ่เติบเด้อ พุ่นเด้อครับยาวลงไปพุ่นบ้านใหญ่เด้อครับ เฮาเฮาบ่ตกลงไปดอกเนาะเฮาเข้าซอยนี่เนาะโอ้หลายซอยโอ้เหล้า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 ก็คลาสสิก <laughs> มาหม้องใดพ้อแต่คลาสสิก <laughs> โอ้ปลูกหญ้าเด้อครับมื้อนี้ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว
เรียก
ค้อน้อย
บ้านพ่อเนาะ
ตำบลกองโพนเนาะ
แม่
บ้านค้อน้อยตำบลกองโพน น้ำตาล จังหวัดอุบลโอ้ยบักม่วงพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ดอกเต็มเลย
ว่างปีนี้ออกดอกหลาย
เข้าบ่ตรงไปพุ่นนะครับเฮาสิเข้าพี่อีก
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
โอ้หลายครับหลายหลายซอยถือว่าเป็นบ้านใหญ่เนาะ
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
บ้านใหญ่แล้วก็น่าอยู่ครับ
พ่อน้อยอยู่ชื่อชื่อพ่อน้อย บ้านใหญ่
<laughs> ถนน
แต่พ่อใหญ่ก็สิใหญ่กว่านี้นะ
เฮาบ่ได้เข้าไปเนาะค้อใหญ่เดี๋ยวโอกาสหน้าครับแต่ว่ามื้อนี้เฮาพาเบิ่งบ้านค้อน้อยก่อน
บ้านใหญ่บ้านใหญ่
โอ้ อลังการงานสร้าง คุณน่ะโอ้ต้นตาลคูก็มีนะครับซอยนี่
ตาลคูตาล
โอ้ตาลคูตาลโอ้หลายหลายหลาย
บ่แม่นคูเนาะ สามต้นพุ่น ตาลขี้โอ้สี่ต้นตาลคูอีหลี
สี่ห้าต้นหลายหลาย ไปใส่บ่นี่
ไปเลี้ยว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 
เรียกเขาตรงไป
เลี้ยวทางไหนก็ได้
หัวหัวหัวเขาสิไปใส่นี่ตรงลงไปนี่ หัวหัวหัว
สุดๆเลยไปทาง
สุดบุนี่ว่ะ
โอ้ทางนี้ก็ไปทางไปไฮ่ไปนาเพิ่นเนาะ
แม่นครับมีเจ้าถิ่นนำนะ
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวสุดเลย หึ เนาะ
เขาง้อลงมาทางเก่าเขาเลยนี่
อ๋อถ้าเจ้าเอาไปโค้งไปเลยไปเขาซอย
ไปเขาซอยบางหันน่ะ
เออไปเบิ่งไงมัน
คุณพี่น้องเบิ่งเลย
รอบๆหมู่บ้านเลยโอ้ยเบิ่งไงเป็นเมียนเฟือง สมัยนี้เป็นเฮ็ดเป็นเฟืองก่อนเมียนเฟืองใส่เนาะ
โอ้มองนี้คือดีแต่นี่ มองนี้คือดีแต่มี
คือดีแท้
มีโซฟานั่ง
โอ้ยจะเป็นลงข้างทางเนาะ
เอาขับมือเดียวก็ต้องเข้าใจเนี่ย
โอ้ยบ่เดียวตาคือสวบบ่ไป
ผู้หนึ่ง ไก่เบิ่งวิวน้ำเนื้อมันงามเนาะพี่น้องพี่น้อง เนาะ เถียงหน้าหน่อยเถียงหน้าหน่อย
เดี๋ยวนะ
เฮียนเฮียน
เหียนจัง
ยังสนะ ผู้สอกันจะเป็นสอมาน้ำกันนู่นนี่ มาน้ำกันกันจะเป็นสอมันไม่สิหูจักเนาะ
โอ้ยเนาะ
พูดอ่ะอู้
อ่า
พูดอ่ะบ่ว่าชุมนุมกันซื่อๆครับอู้คือเป็นตะมวนแท้เนาะเห็นหยังล่ะครับ ครับ มาชมหมู่บ้านงามครับ แล้วกำลังกินข้าวกันครับ พี่น้องบ้านเราเพิ่นก็สิว่ามาหยังเนาะพวกนี้แหละมาน้ำกันแต่ว่าสอกันเองมันสิฮู้เรื่องนำบ่เคยมาคือกันพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังก่อนจะว่ายังก่อน
เล่าเข้าเล่าเข้า
เราเขา เราสิไปไสอีก
เอา
เราไปเลี้ยว
เจ้าก็บอกว่ามาซอยเก่ากับมาหม่องเก่าตัว
เลี้ยวขวาเด้อบัดนี้เด้อพาพี่พาน้องเบิ่งไปเลี้ยวขวากันเบิ่งอ้อมๆกันเด้อ
เออ เอาเดี๋ยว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 เบรกเบรกเบรกก่อนโอ้โอ้โอ้ย
เบรกไปว่าหยังครับ
มันก็เป็นเมืองเก่านี่ เฮียนเล่ากับเก่า งาม นี่เหล้าคลาสสิกอีกแล้ว เออเหล้าแบบนี้หลายครับเหล้าหลายครับ
ไปโย ยินยอมมันโยเนาะ
เออมันหนูมันเอ็นอุ้ย
แบบว่า
บ้านไม่เมืองเก่าเหล้าหลายเด้อครับเด้อ เบิ่งเนี่ยพุ่นน่ะเหล้าทั้งในก็ยังอุ้ย เนี่ยเฮียนก็ยังเป็นแบบเฮียนเก่าๆโบราณครับ หาเบิ่งได้ยากแล้วเด้อครับเด้อในชนบทอีสานไทยเฮา
วัด
แต่ว่าก็ยังพอมีเห็นอยู่เด้อครับเด้อ พอมีให้เห็นอยู่ ยังเขาบ่ทันได้เข้าในวัดแม่นบ้านข้างวัดครับ เดี๋ยวเราสิพาเลาะเบิ่งข้างๆวัด
บ้านทางวัดเลย จะไปจุดไปทางไหน โอ้
นั่นนี่แหละ อีหยังนี่เล้าไก่
เสาไฟเสาไฟ
<laughs>
อันนี้เสาไฟครับ
ไก่ครับ โอ้นี่เป็นแบบ เขาเอิ้นเพิ่นเอิ้นหยังก็นอกหมู่บ้านเพิ่นเนาะ
แม่น
แต่ว่าก็อยู่ติดทุ่งนาร่มรื่นดีครับผม
ม่วงเป็นหน่วยเลย
โอ้ อ่านกินอีกแล้วบาด
โอ้ทุ่งนาเพิ่นก็งามเนาะพุ่นน่ะ
<laughs> ยาวลงไปพุ่นเนาะต้นตาลหลายเนาะ
ต้นตาล
โอ้ยต้นตาลเป็นแถวเลย
งาม งามเนาะ บรรยากาศดีหลาย
อื
งาม
มลงไปเบิ่งต้นตาลบ่เฮา <laughs>
ก็มา
นี่คือน้อง นาง ครับ เยี่ยมมอมอ
ได้รอนตอนนะครับเดี๋ยวไปกิน
เออ
ตำหุ่ง
ได้ว่ากฐินแล้ว
ข้าวของ ที่ว่าไปกินข้าวเที่ยงแล้วกินครับ เดี๋ยวคนนี้
ไผ
ผมจะบอกคน ไปเรียนข้างนี้ครับ
แม่นครับ
ไปตรงเลย โอ้ครับ
เด้
นี่นะ
ต้นตาลเฮา
การคูเยอะคนเหมือนตาเดียวแต่มันคูสี่ตก
ซื้อ
ตอนนี้จะกินได้เป็นยังมอดของเห็นอย่างตามมา
ครับ
ตอนนี้คือสิแม่นเวลาเที่ยงเนาะ
จังหวะ
เที่ยงเขาไปสบายแต่ว่า
หาเบิ่งร้านค้าบ่เฮามีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหยังสิเนาะหาเบิ่งร้านค้าอยู่กลางหมู่บ้านเพิ่นครับ ร้านค้าเพิ่นอยู่ไส
เอาผ่านมา ถ้าผ่านมาไปถึงข้างหน้าเรามีร้านหากินก๋วยเตี๋ยวก็จะครับ
ครับ
โอ้ยมาได้เป็น
งามอยู่เดะ
หิวหิว
งามครับงาม
ว่าเป็นมอง
เอ้อรถจอดหลายๆนี่บ่แม่นร้านค้าบ่
กิน กิน ทางแยกก็มีร้านก๋วยเตี๋ยว
ว้า กินในนี่ละ กินนี่ละถามเบิ่งว่าร้านค้าอยู่ไสเอ้านี่ได้แม่นร้านค้าอยู่บ่ บ่แม่น ร้านค้าเพิ่นอยู่ไสเฮาวนออกมาแล้วเดะนี่ เพิ่นต้องมีแหละในหมู่บ้านเพิ่นก็ต้องมีร้านค้าอยู่แล้วแต่ว่าเราหาบ่พ้อ <laughs> มีมีร้านค้าต้องมีร้านก๋วยเตี๋ยวนำแหละ เราก็ต้องหาตาดีๆซอกแซก <laughs> นี่เด้ร้านก๋วยเตี๋ยวตั่วนี่ นี่เด้ นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> แม่น
แม่นแต่จอดหิวอยู่
จอดก่อนไปถามเพิ่นเบิ่งดู <laughs> นี่ติพี่น้อง
อันนี้จังไดวะ
มันยังเป็นบ้านแบบเก่าๆโบราณโบราณคลาสสิกเนาะครับนี่แหละ มันยังคงไว้เด้ซุมื้อนี้มันอันใหม่แหละ
บ้านเป็นบ้านใหม่
บ้านครับ ครับบ้านใหม่นำกัน ใหม่เมืองเก่าครับผม ชนบทประเทศไทยเฮายังมีให้เห็นเด้อครับเด้อมีโอ่งแดงใส่น้ำมีบ้านใหม่เมืองเก่า งามๆงามๆนะ เลาะไปเลาะมาแล้วก็หิวเด้อบาดนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านแม่เรานี่ล่ะ
ยังหิวข้าวบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่
เป็นเบาหวานเลยบ่ขาย
โอ้
นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เราร้านก๋วยเตี๋ยวในหมู่บ้าน
ยเนาะ
<laughs> ใครเนี่ยแดดออกแล้วบ่ฮ้อนเอ้ยบ่หนาวเนาะครับเนาะมื้อเช้านี่โหหนาวหลาย
เดี๋ยว
ครับ
ข้าวเย็นโพด
เย็นโพด
โอ้ยเย็นจนบ่อยากไปไส
ว่าสิบ่ขาย
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวแบบบ้านๆเฮาครับผม เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ห่านแม่หยังนะแม่ดิ
แม่มนค่ะ
ห่านแม่มุ่นเด้อครับเด้อเพิ่นเอิ้นอยู่กลางบ้านอยู่เด้เนาะ อยู่
ค่ะ
อยู่กลางบ้านค้อน้อยครับผมนี่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บครับผมก๋วยเตี๋ยวแซ่บร้านแม่มน
แล้วหัวจักหัวจะ
โอ้ยได้กินก็แซ่บแล้วพุ่นน่ะ
เนาะคืออยู่เราเฮ็ดเป็นตาแซ่บ
นั่งแน่หอมเป็นตาแซ่บเด้อครับเด้อเฮ็ดแบบบ้านๆเฮาเป็นตาแซ่บครับ ไปพี่น้องไปกินก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนำกันครับ ก๋วยเตี๋ยวร้านแม่มนอยู่กลางบ้านค้อน้อย ตำบล กองโพน อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลเฮาครับผม อ่าพี่น้องหลังจากเฮา กินก๋วยเตี๋ยว เพิ่นว่าก๋วยเตี๋ยวร้านแม่มุ่นอยู่กลางบ้านค้อน้อยแล้ว เฮาก็ออกเดินทางต่อ โน่นน่ะลำมันเพิ่นโอ้ย ตอนนี้เฮาก็ย้อนกลับมาทางเก่าเด้อครับเด้อทางที่เฮาเข้ามา เพิ่นป้ายเพิ่นบอกว่าภูถ้ำทองสี่ไปทาง แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้ไปภูถ้ำทองเด้อครับเด้อ เฮาเดินทางอยู่ในบ้านค้อน้อย ไปพุ่นเอาภูถ้ำทองเนาะ ไว้มื้อหน้าก่อนครับ โอ้สนามตะกร้อเขาก็มาเฮ็ดไว้ดีแต่อยู่ในป่าไปเนาะ อ่า อ่าพี่น้องกำลังสิเดินทางออกจากบ้านค้อน้อย ย้อนไปบ้านค้อใหญ่อีกแล้วครับผม